สวัสดีค่ะ จิง Babyjingko นะคะ
คิดว่าช่วงนี้เมคอัพอะไรมาแรงที่สุดคะ
โอ้ช่วงนี้ต้องเป็น eyeshadow palette ค่ะ ที่เกาหลีคือแบบเยอะมาก
สไตล์ที่พี่จิงชอบที่สุด cool tone หรือว่า warm tone
ยากมากเลยอ่ะ คือถ้าสมมติว่าเราอยากดู bright ในหน้าหนาวก็จะแต่ง cool tone แต่ว่าอย่างตอนนี้ spring summer ก็จะแต่งเป็น warm tone ซะส่วนใหญ่ค่ะ
เห็นว่าพี่จิงเป็นสายเกาค่ะ มีไอดอลในการแต่งหน้าที่ชอบเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่จะติดตามเป็น makeup artist ฝั่งเกาหลีนะคะ makeup แบบไอดอลหรือว่า makeup ของดาราอย่างนี้คือดีมาก เป็น makeup artist ของ aespa เอามีทั้งดิยาแล้วก็อีกท่านนึงจำไม่ได้
คิดว่าสายเกาแบรนด์ไหนถูกใจพี่จิงที่สุด
เดซิค่ะ
อุ้ยเป็นตัวไหนคะอันนี้
โอ้โห ถ้าจะให้ขายแบบเปิดแผงก็ขายได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะชอบเป็น eyeshadow อย่างวันนี้ก็ใช้เป็นตัว Atelier Collection ที่เป็นสีWarm Basic มา แล้วก็ที่ชอบมากๆจะมี Coral Summer ด้วยค่ะ
แล้วคิดว่า K-Beauty จะต้องเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษคะ
K-Beauty เหรอคะ งานผิวค่ะ ใช่ เพราะงานผิวมันจะต้องมีความเป็นธรรมชาติ แต่ว่ายังมีความปกปิดแล้วก็เล่นแสง
อยากฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้ไหมคะ
ถ้าอยากจะแต่งตัวแต่งหน้าสวยแนะนำให้ดู personal color ตัวเองนะคะ แล้วก็ช็อปเครื่องสำอางเกาหลีค่ะ K-Beauty Brand คือใช้ดีมาก แนะนำมาก ๆ เลยค่ะ